สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำ น้ำยาล้างจานมะกรูดนะครับ นะในฐานะที่เราเป็นเกษตรพึ่งพาตัวเองนะครับ นะเรามีผลิตภัณฑ์อะไรที่เกิดขึ้นในไร่เราก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ของเราโดยที่ เราไม่ต้อง อใช้เงินนะครับเพื่อประหยัด นะเราก็สามารถที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ของเราที่มีอยู่ มาทำเป็นผลิตภัณฑ์ใช้ภายในครัวเรือนนะครับ อันนี้ก็คือ น้ำน้ำยาล้างจานจากมะกรูดนะครับ นะ ส่วนผสมตอนนี้เราก็มีมะกรูดสดๆจากต้นนะครับนะเพราะว่าน้ำมะกรูดเยอะ ดีกว่าจะทิ้งเฉยๆนะครับเอามาทำน้ำยาล้างจานใช้ในครัวเรือน นะส่วนผสมก็คืออัตราส่วนนะครับมะกรูด หนึ่งกิโลนะครับ แล้วเราก็จะใช้ เกลือนะครับเกลือนี่ประมาณห้าร้อยกรัมนะครับอัตราส่วนนะครับมะกรูดหนึ่งกิโลกิโลเกลือห้าร้อยกรัมแล้วก็ หัวหัวเชื้อน้ำยา ล้างจานนะครับที่เรียกว่า เอ็น เจ็ดสิบ นะครับ ใช้ อีกห้าร้อยกรัมนะครับ นะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีหัวเชื้อเราหาซื้อยากนะครับ อยู่บ้านนอกหาซื้อยากแล้วก็ใช้ น้ำยาล้างจานที่มีขายตามท้องตลาดที่ย่อไม่แพงนะครับ ถุงละสิบบาทอย่างเงี้ยก็เอามาเอามาใช้แทนได้ครับเพราะว่าน้ำยาล้างจานนั้นเขาก็มี เอ็น เจ็ดสิบ อยู่ในตัวนะครับอันนี้เราก็จะใช้น้ำน้ำยาล้างจาน ซองละสิบบาทนะครับ อันนี้เราจะใส่จากหนึ่งกิโลนี้เราก็จะใส่ สักสองสองถุงนะครับ นะ เดี๋ยวขั้นตอนนี้ก็คือเรามาหั่นมะกรูดกันก่อนนะครับ นะหั่นเอามะกรูดมาหั่นประมาณนี้นะครับ นะ หั่นฝากผ่าครึ่งเสร็จแล้วก็หั่น อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็หั่น ประมาณนี้ครับ นะหั่นแล้วก็ใส่หม้อนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปครับหลังจากที่เรา หั่นเสร็จแล้วเราจะเอาไปต้มนะครับ นี่คือหลังจากที่เราหั่นมะกรูดเสร็จแล้วนะครับ เราก็ใส่หม้อแล้วก็เติมน้ำนะครับ น้ำก็คืออัตราส่วน มะกรูดหนึ่งกิโลใส่น้ำประมาณสองลิตรนะครับ ใส่น้ำประมาณสองลิตร ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ต้มนะครับ ต้มจนกว่า เคี่ยวเอาเอาน้ำเปรี้ยวนะครับ นะเราจะต้มจนกว่ามันจะเหลืองนะครับ แล้วเราเราค่อยมากรองเอาน้ำนะครับ อ่าตอนนี้ขั้นตอนนี้ต้มก่อนนะครับ อ่าใช้ จริงๆแล้วเมื่อไอ้น้ำยาล้างจานนี่ก็สามารถใช้ ผลไม้หลายชนิดนะครับที่มีรสเปรี้ยวนะครับ อย่างเช่นมะนาวมะกรูด นะมะขามนี่ก็ได้นะครับแต่ว่าจะทำยากหน่อย แต่ที่ง่ายก็คือมะกรูดมะนาวพวกนี้จะทำง่ายนะครับ นะที่มีรสเปรี้ยวที่มีกรดมันจะทำลาย เขาจะเวลาเอาไป ถ้ามันมีรสเปรี้ยวเขาก็จะไปกำจัดคราบไขมันได้ดีนะครับ นะนี่ก็คือเรามีวัตถุดิบก็คือมะกรูดนะครับแล้วก็มะกรูดนี่แหละมาทำ นะโอเคครับเดี๋ยวไปชมขั้นตอนต่อไปนะครับอันนี้ก็คือต้ม ให้เดือดก่อนนะครับ ครับหลังจากที่เราต้มแล้วสักพักหนึ่งนะครับ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ครับ นะ อันนี้ก็คือได้ที่แล้วนะครับนี่ นะต้มเคี่ยวให้น้ำเปรี้ยวเขาออกนะครับ นะต้มเคี่ยวอย่างนี้ สักครึ่งชั่วโมงนะครับ นะ อันนี้อันนี้ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วครับ เนี่ยหน้าตาเขาประมาณนี้ อันนี้ก็คือพร้อมที่จะเอาไปกรองแล้วนะครับนี่ ทีนี้เราก็ พักไว้ก่อนให้เขาเย็นนะครับเวลากรองจะได้สะดวก ไม่ร้อนนะครับ นะ โอเคเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ อันนี้ต้มเรียบร้อยแล้วได้ได้ที่แล้วนะครับ นะพอได้ที่แล้วน้ำก็นี่ออกมาเป็นข้นๆแบบนี้นะครับ ถ้าเรากรองปุ๊บเสร็จแล้วเราก็ ผสมกับเกลือนะครับ จริงๆแล้วหลังจากที่เรากรองเสร็จแล้วก็ผสมเกลือเรียบร้อยแล้วก็ เอาไปทำเอาไปล้างจานได้แล้วนะครับ แต่ ในกรณีที่ ถ้าเราไม่ใส่ เอ็น เจ็ดสิบ นะครับเขาก็จะยังไม่มีฟองนะครับ คนปกติส่วนใหญ่ก็จะติดฟองนะครับ นะล้างจริงๆแล้วคราบมันไขมันออกนะครับ แต่ว่าไม่มีฟองคนก็ไม่ชอบใจ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่น้ำยา หัวเชื้อ น้ำยาล้างจานนะครับหรือว่า เอ็น เจ็ดสิบ นะครับใส่ไปด้วย หรือไม่ก็ใส่ น้ำยาล้างจาน ที่ยี่ห้อถูกๆครับถุงละสิบบาท เอามาใส่เอาความเอาฟองเฉยๆครับ แต่จริงๆตอนนี้ เนี่ยถ้าเราใส่เกลือลงไปแล้วก็เราก็ไปล้างจานได้แล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาชมขั้นตอนต่อไปนะครับ อันนี้เราก็จะพักไว้ ให้เขาเย็นนะครับ นะครับพักไว้ให้เย็นกัน โอเคครับหลังจากที่เรา ต้มเสร็จแล้วก็พักไว้จนเย็นนะครับ ตอนนี้เราก็มากรองนะครับ กรองให้เหลือแต่น้ำนะครับเอากากทิ้ง นะ เดี๋ยวเดี๋ยวกรองก่อนนะครับ นั่นเดี๋ยวใช้จะใช้กระชอนก็ได้เดี๋ยวจะใช้ แบบนี้ก็ได้นะครับ กรอง ครับหลังจากที่กรองเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับนะ เขาก็จะไม่มีกากแล้ว จะเหลือแต่ น้ำมะกรูดนะครับที่เราต้มแล้วก็กรองเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เราจะมา ใส่ส่วนผสมนะครับ ส่วนผสมก็จะมี นะมีเกลือ แล้วก็ น้ำยาหัวเชื้อ น้ำยาล้างจานนะครับนั่นก็คือ เอ็น เจ็ดสิบ นะครับ แต่ที่นี่ตอนนี้เราไม่มี นะเราก็เลยจะใช้ น้ำยาล้างจาน ราคาประหยัดแทนนะครับเราจะใช้ เอ็น เจ็ดสิบ ที่มีอยู่ในน้ำยาล้างจานนะครับ ครับอันนี้ก็คือ ส่วนผสมครับ น้ำมะกรูดที่กรองเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็เกลือนะครับ นะแล้วก็ อันนี้เรามาใช้แทน เอ็น เจ็ดสิบ นะครับนั่นก็คือน้ำยาล้างจานยี่ห้อไหนก็ได้ครับ ที่ราคาประหยัดนะ แต่ในน้ำยาล้างจานเนี่ยเขาจะมี เอ็น เจ็ดสิบ อยู่แล้ว แต่เขาอาจจะไม่ไม่มีมะกรูดอย่างนี้นะครับนะเขาก็เลยราคาถูกนะครับ นะแล้วก็เอามาเอาเอา เอ็น เจ็ดสิบ ในน้ำยาล้างจานนี้ มาเติมลงในมะกรูดนะครับเราก็จะได้ น้ำยาล้างจานอย่างดีนะครับ โอเคครับ อันดับแรกเราก็ใส่เกลือลงไป ใส่เกลือลงไปแล้วก็ คนนะครับ คนให้เข้ากันครับ ให้คนให้เกลือละลาย แล้วก็เท น้ำยาลงไป เทไปพร้อมๆกันเลยก็ได้ครับแล้วก็คนให้เขาเข้ากันอีกทีหนึ่ง จริงๆใส่ถุงเดียวก็พอนะครับนี่ แต่นี้ อยากให้มีฟองเยอะๆก็ใส่สองถุงไปเลย ครับ ใส่สองถุงไป จะได้มีฟองเยอะๆเพราะว่าเราไม่มี หัวเชื้อนะครับเราก็ใช้ใส่น้ำยาล้างจานนี่ลงไปเลย นะอย่างนี้ก็สีสันสวยแล้วนะครับนี่ เสร็จแล้วก็คน คนจนกว่าเกลือละลายเลยนะครับ นะ เนี่ยหลังจากเกลือละลายเสร็จแล้วก็สามารถที่จะ ไปทดลองล้างจานได้แล้วครับ นะเป็นน้ำยาล้างจานราคาประหยัดนะครับแล้วก็คุณภาพสูงด้วยครับ เพราะว่าเป็นมะกรูดที่เรา คั้นเอง ต้มแล้วก็กรองเอาน้ำนะครับ จริงๆลำพังน้ำมะกรูดต้มแล้วก็ใส่เกลือลงไปด้วยก็ล้างจานได้แล้วนะครับ แต่นี้เราใส่ เอ็น เจ็ดสิบ หรือ น้ำยาล้างจาน ผสมด้วยเพื่อต้องการฟองนะครับ นะ อันนี้ก็คือ วิถีพอเพียงนะครับวิธีการพึ่งตัวเอง ปลูกอะไรก็เอามา ปรับใช้ในชีวิตประจำวันโดยที่ไม่ต้อง เสียค่าใช้จ่ายนะครับ นะนี่ก็คือ ได้น้ำยาล้างจานแล้วสองลิตรนะครับนี่ นะประมาณสองลิตร นะนี่ก็ประหยัดต้นทุนไปอีก เยอะครับ นะสามารถเอาไปแจกจ่ายให้ เพื่อนบ้านได้ด้วยนะครับนี่ช่วยกันใช้ นะโอเคครับ อันนี้ก็คือเคล็ดลับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับการใช้ชีวิตแบบ พึ่งพาตัวเองครับ นะ นี่ทำน้ำยาล้างจาน ต่อไปเราจะทำสบู่ด้วยนะครับสบู่แล้วก็แชมพู แล้วค่อยติดตามนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ